ครับสวัสดีครับ ผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะก็ได้ไปที่บ้านนำร่องฮะตำบลห้วยไร่ อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะก็ไปดู เกษตรกรที่นั่นเขาปลูก ผักอินทรีย์แล้วก็ผักปลอดสารนะส่งให้เลมอนฟาร์มนะปรากฏว่า รายได้ดีสักทีเดียวนะแต่ว่ากว่าจะได้ถึงวันนี้ของ เกษตรกรที่บ้าน นำร่องเนี่ยนะฮะก็คุณ ไพฑูรย์อินหาผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านนำร่องด้วยเขาบอกว่ามันไม่ง่ายนะก็ต้องทำให้ดูก่อนลองฟังคุณไพฑูรย์ดูครับ
สวัสดีครับผมนายไพฑูรย์อินหาครับโดยตำแหน่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านวังร่องหมู่ที่ 5ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องเป็นการรวมกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาเดียวกัน คือนำเรียนว่าบริบทของมาอำเภอหล่มสักเป็นบริบทที่ดินดำน้ำชุ่มทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี แต่เป็นการทำเกษตรแบบทุนนิยมใช้สารเคมีเป็นหลัก ปัญหาที่เกษตรกรทุกคนผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกคนได้รับก็คือปัญหาด้านสุขภาพ เพราะว่าเกษตรกรเป็นผู้ที่สัมผัสสารเคมีก่อนคนอื่น ปัญหารองลงมาก็คือหนี้สินเพิ่มขึ้น นะครับหนี้สินเพิ่มขึ้น เพราะว่าเกษตรกรแข่งกันทำแล้วก็ไปแย่งกันขายต้นทุนการผลิตสูง ราคาผลผลิตตกต่ำทำให้เกษตรกรมีหนี้สินเพิ่มเติม เพิ่มมากขึ้นทุกปีเหมือนดินพอกหางหมู โดยเฉพาะตัวผมก็เช่นกัน เมื่อผมเจอปัญหานี้แต่ว่าผมมีโอกาสดีกว่าเกษตรกรคนอื่น หลังจากที่ผมได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในปี 56 ผมมีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้ในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ห้วยฮ่องไคร้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ผมมีโอกาสเรียนรู้ตรงนั้นทำให้ผมรู้เลยว่าบริบทภูมิประเทศของประเทศไทยไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์เลยในการทำการเกษตร หลังจากนั้นผมก็ไปศึกษาเรียนรู้ในโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านอีกหลายๆที่ไม่ว่าภูพานห้วยทราย โครงการช่างหัวมันหรือแหลมผักเบี้ย เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้แล้วก็มาเริ่มลงมือทำด้วยตนเองในปี 59 นะครับตอนแรกฮะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยเพื่อนบ้านเลยครับแม้แต่แม่บ้านผมเขาก็ยังไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าการทำเกษตรมันต้องใช้สารเคมี ใช้ปุ๋ย ใช้ยาฆ่าแมลงมันถึงจะได้กินนะทะเลาะกันเริ่มต้น ผมต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นโดยแบ่งกันทำเลยฮะ แม่บ้านทำตรงนี้ใช้สารเคมีผมก็ไปทำช่วย ส่วนแปลงนี้ห้ามมายุ่งกับผม ห้ามมาทำช่วยผม ผมทำเอง โดยไม่ใช้สารเคมี ผมปรับปรุงบำรุงดินคืนชีวิตให้กับดินอยู่ประมาณปีหนึ่ง นะครับ เติมจุลินทรีย์เติมอะไรทุกอย่างตามองค์ความรู้ที่ผมไปศึกษาเล่าเรียนมา จนกระทั่งผมลองเอาผักไปปลูก แล้วรดน้ำอย่างเดียวให้แม่บ้านดู ว่าเห็นไหม ดินมันมีชีวิตแล้วไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องทำอะไรมันก็งาม พอแม่บ้านผมเชื่อ ผมก็รวมกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาเดียวกัน มาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในปี 61 โดยรวมกลุ่มเริ่มต้นครับ ก็มีเกษตรกรเข้ามาเป็นสมาชิกก็ไม่เจอไม่เท่าไหร่ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆทำให้เขาเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีอะไร จนกระทั่งนะฮะเราสามารถขยายกลุ่มไปเรื่อยๆ จนปี 63 เราสามารถมีสมาชิกได้ถึงเมื่อ 83 ครัวเรือน แล้วก็จดเป็นวิสาเป็นแปลงยกระดับเป็นแปลงใหญ่ และทำธุรกิจทำแผนการตลาดทำอะไรร่วมกับเลมอนฟาร์มครับ
นั่นแปลว่าผลผลิตทั้งหมดที่ส่งไปเลมอนฟาร์มหมดเลยใช่ไหมฮะ
นี้ใส่ 80%ส่งที่เลมอนฟาร์ม อีก 20%ก็ในพื้นที่ของชุมชน และในเดือนเมษายนนี้เราจะ คือณตอนนี้เราเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วแต่ไม่ใช่อยู่ที่หล่มสัก ไม่ใช่อยู่ที่เพชรบูรณ์ เราเปิดที่พิษโลก ในแบรนด์ของไทยหล่มปันสุข
โอ้
ก็ณตอนนี้อยู่ช่วงระหว่างการตกแต่งร้านเราได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ท่านเป็นมาเห็นกระบวนการการผลิตการอะไรของเรา ท่านเชื่อมั่นว่าเขาท่านก็เลยอยากบอกว่าอยากให้คนพิษโลกได้กินผักดีๆ ท่านเลยลงทุนเปิดร้าน แต่ว่าเป็นร้านในนามของเราในแบรนด์ไทยหล่มปันสุขฮะเดี๋ยวไวๆนี้ฮะแบรนด์จะได้สื่อออกสื่อแน่นอนอยู่ช่วงระหว่างการจดสิทธิบัตรในแบรนด์ฮะ
สมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
ณตอนนี้สมาชิกทั้งหมด 81 ครัวเรือน83 ครัวเรือนฮะและก็สมัครเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
ได้มาตรฐาน PGS ของเลมอนฟาร์มอยู่ 40 ครัวเรือน 40 แปลง มาตรฐาน PGS ของ พัฒนาที่ดินอยู่ที่ 50 แปลงครับ
ทำตลาดยังไงที่ส่งเลมอนฟาร์มได้
ทำตลาดยังไงเราก็สร้างมาตรฐานของเราเองนี่แหละฮะ ก็ตอนแรกเราก็ไม่มีมาตรฐานเขาก็มาดูว่าทำงานเขาผมก็นำเสนอกระบวนการการผลิตของเราว่าเราก็ผลิตแบบนี้นะปัจจัยการผลิตเราทำเองทุกอย่างแต่ที่มาเราไม่ที่มาเมล็ดพันธุ์เราสั่งจากศูนย์เมล็ดพันธุ์แม่โจ้มาทำทุกอย่าง
อืม
อันดับแรกคือขายกระบวนการการผลิตเราไม่ได้ขายใบ cer เพราะว่านำเรียนว่ากระบวนการการเข้าถึงมาตรฐานนะ Organic Thailand บริบทพื้นที่ยังไงก็เข้าไม่ได้ แต่เรานำเสนอกระบวนการการผลิตและใบรับรองการตรวจหาสารเคมี เราส่งตรวจในแลบใน62 กลุ่มสารเค
ตั้งแต่ปีไหนคะ
เลมอนฟาร์มเริ่มต้นนะไป เมษา64 19 เมษา64
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ต้องป้อนเลมอนฟาร์มวันละเท่าไหร่
ทุกวันเริ่มต้นเราส่งอาทิตย์ละ1รอบ มาช่วงปี
ค่ะ
65พัฒนาออกมาเป็นอาทิตย์ละ2รอบ มาตอนนี้ฮะเราอาทิตย์ละ3รอบ และก็กำลังทำแผนเรื่องผลไม้ต่ออีก
อืม
น่าจะ
สามรอบในวันไหนบ้างฮะ
จันทร์พฤหัสเสาร์ครับ
ปริมาณการส่งแต่ละรอบเยอะไหมคะ
ครั้งละ
แต่ละรอบอยู่ที่ประมาณ 400ถึง450 กิโล แต่ปริมาณ 450 400 กิโลนี่เท่ากับถ้าคิดมูลค่าของผักทั่วไปอยู่ที่ผักทั่วไป 4 ตันครับ
อือฮึ แล้วแต่ละเดือนเนี่ยสร้างรายได้ให้กับสมาชิกมากน้อยขนาดไหนครับ
แต่ละเดือนสร้างให้ เราผมจะสั่งจ่ายทุกวันที่ 3 และวันที่ 18 ของเดือน ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์จะโอนเข้าบัญชีให้สมาชิกทั้งหมด
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง
วันที่ 3กับวันที่ 18
400,000 บาทฮะ
ต่อรอบเหรอคะ
ต่อเดือน2รอบก็รอบแล้วรอบละประมาณ
อ๋อสอง
150,000 ถึง 200,000
อ๋อ มีผักประมาณกี่ชนิดคะที่เราทำอยู่ตอนนี้
ก็ณตอนนี้เราแพลนกับเลมอนฟาร์มไว้50 ชนิดผักครับในแผนฤดูร้อน
โอ้ ครับนั่นก็พอสรุปได้ว่าเกษตรกรบ้านนำร่องนะหลังจากที่ได้ทำเกษตรอินทรีย์ส่งให้เลมอนฟาร์มแล้วทำให้วิถีชีวิตชาวบ้านนั้นอยู่ดีกินดีครับ ลองมาฟังชาวบ้านดูนะคุณประยูรทองวันฮะเขาบอกว่าเขาก็ ปลูกผักมานานฮะประมาณ2งานหรือว่า200ตารางวาเนี่ยมีรายได้ปีละ เป็นแสนฮะ ในขณะที่อาชีพหลักคือทำนานะ10ไร่เนี่ยได้แค่ 60,000 บาทเองครับ
ครับผมนายประยูรทองวันนะครับเป็นเกษตรกร ที่ทำผักอินทรีย์ผักปลอดสารนะครับ ตอนนี้ผมทำผักอยู่นะครับแล้วก็ปลูกผักหลังนานะครับแต่ผักนี้ปลูกตลอดนะครับทั้งทำนาด้วยทั้งทำผักด้วยอันที่จริง ทำนา10 ไร่ไม่ได้เยอะเหมือนทำผัก2 งานนะครับ
อ่ะจากนั้นเข้ามาก็เป็นอาชีพเสริมที่รายได้หลักสิ
แค่ 200 ตารางวาเอง ครับ
อืม
ก็คิดว่าเนาะ ทำไมผมถึงว่านาเป็นอาชีพหลักเพราะว่าตั้งแต่ก่อนมันเป็นการทำนามาก่อน
อืม
ก็เป็นอาชีพหลักเพราะว่าเราต้องทำนากินข้าวใช่ไหม ทีนี้เรากินข้าวแล้วทำผักเรากินไม่ได้กินได้อยู่แต่มันไม่อิ่มเหมือนข้าวเนาะ
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นผลผลิตของผมนะครับเข้ามาทุกวันจันทร์ วันพฤหัสและวันเสาร์นะครับ1 อาทิตย์เข้ามา3 ครั้งขาย 3 วันนะครับ
อืม
ได้เงินทุกวัน นะครับ
แล้วผักที่ผลิตทั้งหมดเนี่ยไปส่งที่ไหนฮะ
ส่งที่ บริษัทสุขภาพดีเลมอนฟาร์มครับ
อ๋อของพี่นี่
กรุงเทพ
ของพี่ปลูกเยอะไหม
ของผมปลูกประมาณ2 งานครับ
สองงานนี่
200 ตารางวา
200ตารางวานี่แต่ละปีได้ประมาณเท่าไหร่
ได้แสนกว่าครับ
สองงานเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อแล้วถ้าทำนาล่ะ
ทำนาก็10 ไร่ก็ได้ประมาณ 60,000